นี่เป็นจั่งใด
แน่นอน
มีดบ่ต้อง หั่นบ่ต้อง ใส่นำกันครับ กับพริกไทยครับ
เด็กว่าเล่นกันสิ
เออ ว่าไง ตำคุโรคิเร ขึ้นอยู่กับคนตำแล้วล่ะบัดนี้ เอา ฮากผักชีครับ ล้างมาแล้ว
นี่แล้ว
โอ้ มาแล้ว ฮากผักหอมป้อม หรือฮากผักชีนะครับ ผักชีภาษาไทย ภาษาอีสานเรียกผักหอมป้อม กระเทียม กระเทียม
เขาแกะเขาเอามีดงัดเอา งัดเอา
หอมแล้ววะ
หอม หอม กระเทียมใหม่
เอานี่ตำลงเบิดเลยบ่นี่
หลายๆ เลย เบิดเลย ตำครับ ตำบัดนี้ แหลกๆ มุ่นๆ สูตรจักได้มาแต่ไสดอกครับ คิดพ้อแล้วก็นำโลด จักแม่นบ่แม่น จักแซ่บบ่แซ่บ เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกัน ได้แล้วมั้งนี่ เนี่ย เฮาบ่ได้เอาเน้นยำ เฮาเอากลิ่นมัน มาครับ เมนูรอบดึกครับ บ่หลับบ่นอนครับ
หาเมนูเด็ด
เมนูเด็ดครับ กินไปหาวไปครับ ทำไปหาวไปครับ จังหวะนี้
เชฟก่อนเนาะ
เออ
เชฟก็บ่ไหว
หาวนอนวากๆ เลย เชฟก็ได้
ทรพีไหม
สุดยอดเลย
ทรพีก็สุดยอดแล้ว
สุดยอดครับ
ป้า หอมลำ ผู้ใดมาหิวข้าวแล้ววะ
เออ โคตรหอมอ่ะ โคตรได้อ่ะ
ตอนทรพีกินขาดนะ
จังหวะนี้ จังหวะนี้โคตรหอมครับ ไปครับ เจียวไปครับ จังหวะนี้
เจียวแล้วมันสิไหม้เลยเดี๋ยวนี้
เออ
หนอนนี่ตัวอะไร
เออ เอ้ย น้ำก้อนพร้อม
นอกน้ำ
เออ นี่แหละเพิ่นว่าแฮงเมาแฮงแซ่บ จักสูตรมาแต่ไส ไหลไปเรื่อยว่าซั่นนี่ นี่ โซดาพร้อม
จะเปิด
โอ้ กินได้ได้ปะ
หอมอะ ย่างหอมอะ
เออ เอ้ย เอาได้ปะ
เออ มาแล้ว ซีนมาแล้ว ซีนมาแล้ว อื้อหือ เสือไห้เสือฮ้อง โอ้ เมนูรอบดึกเขา
เดี๋ยวที่เดียวเฮา
คั่วซี้นขี้เมา เช้าได้หยังจัดเลยเชฟว่า
น้ำปลาเป็นขวดก็บ่ย่านนะ
เบิกไหม
มันต้องสินะ
โอ้ย เสียวเลยว่ะ เสียวก็
ซีนลงไปครับ เมื่อกี้มีหยังแหน่แล้วบ่นี่ ซอสหอย น้ำปลา ซอสปรุงรส
ซอสฝาเหลือง เออ ฝาเขียวไปนู่น
ซีอิ๊วดำ อยากได้หยังใส่ลงไป
ขาว
ดำขาว เอ้ย
ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวกับสีดำคือกัน
เออ เขาคือเอิ้นว่าซีอิ๊วขาว ถามดูบัด
เออ มันบ่ดำคัก
เอา คันขาวคือ เอากระดาษคือขาวบัด
เออ ซ่างมันเถาะ
เขาเจ้าคือตั๋วเฮาแท้
บ่าวกอบนี่ยากอีหลีว่ะ
ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว เออ เอา
นี่ผงปรุงรสครับ
ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลาย ใส่หลายนี่เลย
เค็ม
อุ้ย น้ำแข็งเขาไก่ไล่แล้ว
เออ
เฮ้ย โอ้โห ตัดถิ่มไปดอกหนึ่ง
เนี่ยบ่ทันเลย นี่ ยาบ่นัวมาแล้ว ใส่ใบม่อนพร้อมครับ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้ง
เออ แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บโลดติ นัวแท้ว่ะ ตอนนี้เชฟว่าคั่วให้น้ำบกครับ พอน้ำบกน้ำนัวสิเข้าไปอยู่ในซี้นเบิด
รายการนี้ไม่มีดอก
เติมพลังครับ เรียบร้อย เปิดฝา
เรียบร้อย
เออ ลูกบึ้มครับ จังหวะนี้ เนื้อขี้เมาครับ ทิ้งไว้นั่นละ ให้มันลุกบึ้มๆ มันไหม้อยู่นั่นละ หอมๆ มันเกรียมไป โอ้ จังหวะนี้ถืกกิน
โอ้ สุดยอด
โคตรแล้ว ทีเด็ดเลย
แม่นบ่นี่
แม่น
บ่แม่น
บุบบั่มบุบบั่มครับ
โอ้ย สุดยอด
สุดยอดเลยครับ ปาร์ตี้รอบดึก
นี่
เอาครับ จังหวะนี้ได้แล้ว ได้แล้ว ปง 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 ปง
เฮ้ย
คัก เออ สุดจัด สุดจัด โอ้ย ดึงดัง ดึงดัง ซิมบ่าวกอบซิม ตัวแทนหมู่บ้าน มันดึงดัง ดึงดังเลย มันเหลืองๆ นี่
หลอดบ่หลอดก็มีละติ
โอ้ เบิ่งโลด บ่าวอ๋อยเฮ็ดแจ่วครับ บ่าวอ๋อยซอยถี่ <laughs> หลายอีหลี อื้อหือ ผ่านบ่
ผ่านครับผม
โอ้ ไอห่วยๆ ครับพี่น้อง จังหวะนี้ ควันตวดๆ โอ้ อ่อนซ้อนเหอะ บ้วยเหอะไปนำด้วยนี่ เออ นี่แหละครับ แจ่วบ่าวอ๋อยซอยถี่ เหอะหลายอีหลี
เอาเหอะออกก่อน
สุดยอดเลย เนี่ย ใส่ไปเป็นปุ่มเลย บ่าวก๊อฟจัดให้ คักวะ
หอมครับ
สุดแล้ว สุดแล้ว
สุดจัดในย่านนี้
โอ้ย กินไปสักทียังร้อนแรงอยู่ครับ แต่ก็มีกลิ่นกระเทียม พริกไทย ฮากหอม ครบอยู่
บ่มากเหอะบ่
นัวเลือกว่ะ
เอาจัดจักบาทดู
เป็นเนื้อดีนะครับ มันสิเป็นสีเหลืองๆ เลย จำเลย มันก็แจ่วบ่าวอ๋อยซอยถี่อะ
อีเบิ่งผุนเหอะ
อะไรอีหลี สุดจัด วันกินกับผัก
โอ้ย
อื้อหื
กินไม้ซาพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2 แล้วพี่น้อง
เออ เมนูเด็ดครับ
เชฟคั่วให้เฮาแล้ว แล้วเชฟไปนอนแล้ว
ปลุกเชฟมาเฮ็ดเนาะ
ปลุกเชฟมาเฮ็ด เมนูแนะนำอีกเมนูหนึ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เออ ผัดกะเพรา
นี่
เออ
เชฟเฮา
คุย เออ
บอกให้ข้า บอกให้ข้าใจ เชฟจัดดูดิเจ้
แซ่บไปดีว่ะ งามไหน
นี่
เนี่ย
เออ
เนี่ย
เออ เดี๋ยว กูว่าแม่งพุ่งแค่วะ
มันจำเรา
ทีเด็ด ทีเด็ด เจ้า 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 อันนี้คือบ่เฟกครับ อีหลีครับ พอเหล้ามันใหม่มาเบิด
น้ำจำเหล้าขาวไป
เออ